สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการมุมน่ารู้ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธในเวลา 7:40 น.และ 12 นาฬิกานะคะ เช้านี้ดิฉันนำสาระดีมาฝากกันเรื่อง จุดประสงค์ของการศึกษาที่ดีเพื่อให้นักเรียนนำไปใช้ในอนาคต องค์ประกอบของการเรียนการสอน การเรียนการสอนมีองค์ประกอบที่เป็นตัวป้อนกระบวนการและผลผลิต 1. ตัวป้อนได้แก่ครูหรือผู้สอน สิ่งอำนวยความสะดวกสื่อวัสดุอุปกรณ์ 2. กระบวนการได้แก่ การดำเนินการสอน การตรวจสอบความรู้พื้นฐาน การสร้างความพร้อมในการเรียน 3. ผลผลิตได้แก่ ผลการเรียนรู้ที่เกิดแก่ผู้เรียน ตามจุดประสงค์การเรียนการสอนที่กำหนดให้ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสาระเรื่องราวที่นำเสนอในวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับฟังทุกท่านนะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ